วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูอะไรที่มันอยู่ในรูนะคะทุกคน คือเมื่อกี้เรามาปลูกข้าวโพดแล้วเราเห็นนะ ทุกคนดูข้างในนะคะ รูมันเล็กๆอย่างนี้แต่รูข้างในมันกว้างมาก แล้วมันก็มีสิ่งนี้นะทุกคน มันคือรังผึ้งเก่าของผึ้งที่เป็นผึ้งชนิดที่มันอยู่ในดินนะทุกคน ทุกคนดูนะคะมันสวยมาก เป็นแผ่นๆอย่างนี้เลย ดูเหมือนมันมีเยอะอยู่นะทุกคน คือข้างในมันจะกว้างหน่อย แต่ดูรูข้างนอกนี่มันจะเป็นรูเล็กๆเท่ากับรูหนูเลยนะ แต่ข้างในมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นถ้ำเลย มันจะกว้างๆใหญ่ๆประมาณนั้น เพราะว่ามาวันได้แผ่นรังผึ้งเยอะมาก ดูเหมือนมีหลายแผ่นอยู่ เดี๋ยวเราจะค่อยๆหมุนกล้องให้ทุกคนเห็นชัดๆกันนะคะ รูมันเล็กมากเท่ากับรูหนูเท่านั้นเอง แต่ข้างในมันกว้าง ทุกคนมันเป็นรังผึ้งเก่าแล้วนะ คือเรามาปลูกข้าวโพดแล้วก็เห็นแล้วก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆทุกคนดู บางคนก็รู้แต่บางคนก็ไม่รู้ว่ามันมีชนิดผึ้งที่มันอยู่ในดินด้วย เดี๋ยวเราจะขุดให้มันกว้างหน่อย จะได้ถ่ายข้างในให้ทุกคนเห็นนะ เดี๋ยวทุกคนมาลุ้นกันดูกันว่าข้างในมันมีกี่แผ่นกันแน่ ดูในถ้ำข้างในมันกว้างมาก ทุกคนเห็นชัดไหมคะ คือแสงมันไม่ค่อยดี แล้วมือกล้องก็ไม่มีด้วย เราถ่ายมือเดียวนะคะ ดูเหมือนมันมีหลายแผ่น มันเยอะมาก มันเป็นผึ้งรังผึ้งเก่าแล้วนะทุกคน มันน่าจะย้ายออกประมาณปีกว่า2 ปีแล้วมั้ง ทุกคนตอนนี้คือเราขุดรูให้มันกว้างหน่อย เราจะส่องใกล้ๆข้างในให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันเป็นรังผึ้งจริงๆนะคะทุกคน มันจะเป็นชนิดที่อยู่ในดิน ดูสิมันเป็นแผ่นๆสวยแล้วก็ใหญ่มาก ดูอย่างนี้มันอาจจะเป็นแผ่นเล็กๆอยู่แต่เห็นจริงๆนี้แผ่นมันใหญ่มากนะคะ ใหญ่เท่าจานกินข้าวของเราได้เลยนะคะทุกคน มันมีทั้งหมด เราตอนนี้เราถ่ายข้างในใกล้ๆให้ทุกคนดูนะคะ มันมีทั้งหมดคือ8ชิ้นนะคะทุกคน มันมี8แผ่นใหญ่ๆกันเลยนะ มันจะมีอีก2แผ่นที่อยู่ ด้านนอก มันเล็กๆ มันไม่ค่อยใหญ่ มันมีทั้งหมด8แผ่นเลยนะคะทุกคน คือเราก็ไม่รู้ว่าผึ้งตัวผึ้งมันเล็กขนาดนี้ แต่มันสามารถขุดได้รูกว้างขนาดนี้มาสร้างรัง เราก็แปลกๆเนาะตรงนี้ เราก็ไม่เคยเห็น เราเพิ่งเห็นครั้งแรก แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันใช้อะไร หรือมันมีพิเศษตรงไหนที่สามารถขุดได้รูอย่างนี้มาสร้างแผ่นอย่างนี้เพื่อวางตัวอ่อนของเขาเองนะ ทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราจะถ่ายสิ่งแปลกๆที่บางคนอาจจะยังไม่เห็นมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูด้วยกัน ทุกคนคือเราดูเหมือนผึ้งมันมีความสามารถพิเศษมากเลย มันสามารถขุดหลุมอย่างนี้ ขุดหลุมอย่างนี้มาสร้างเป็นรางอย่างนี้ให้ตัวอ่อนของเขาอยู่เพื่อที่จะไม่เจอไม่โดนฝนไม่โดนแดดเนาะ ทุกคนดูเราจะซูมใกล้ๆให้ทุกคนดูอีกที คือมันมีทั้งหมด8แผ่น8ชิ้นกว้างๆใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลย แต่เสียดายที่มันเป็นรังเก่าแล้ว สวยมาก มันมีมดแดงเริ่มเข้าไปในรูของรังผึ้งเก่านี้แล้วนะทุกคน ทุกคนเห็นมดตัวเล็กๆเข้าไปไหม ยังไงเราก็พาทุกคนมาดูคลิปนี้เพียงเท่านี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ